ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องชาวนาพาทำสวนนะครับ วันนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนแล้งมานานนะครับ ทีนี้รอบหลังก็มีพายุเข้า ลมก็แรงพายุโนอึลนะครับ ก็เลยเราจะต้องมาค้ำต้นอ้อยให้มันอยู่ตรงนะครับ ถ้าต้นอ้อยล้มไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดการแตกหน่อ แล้วก็อ้อยจะแตกหน่อ แล้วจะอ้อยจะลำจะไม่หวานเลยนะครับ แล้วก็หยุดการเจริญเติบโต เราต้องทำให้มันตรง ค้ำให้มันตรงตลอดนะครับครับ อย่างที่เห็นนะครับ อ้อยมันจะล้มนะครับ มันจะแตกเป็นหน่อใหม่ มันจะมีรากมีอะไรขึ้น ทำให้อ้อยของเราเนี่ยไม่หวาน หยุดการเจริญเติบโต สังเกตดูได้ครับ อ้อยที่ล้มนะครับ เนี่ย ล้มไปแล้วก็ไปแตะกับดิน เห็นไหมครับ เนี่ย อ้อยที่ล้ม ล้มไปแล้วก็ไปตกกับดินแล้วมันก็จะแตกเป็นหน่อใหม่ ทำให้ลำอ้อยเนี่ยสูญเสียไปเลย อันนี้เราเราเอาไปปลูกใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ไว้ปลูกใหม่ได้ อ้อยที่ล้มนะครับ เดี๋ยวต่อครับ อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยเราก็เอาไม้ไผ่มาตอกไว้นะครับ ตอกไว้แล้วก็เอาสายมามัด ที่เห็นนี่เป็นสาย เอ่อ เป็นสายเคเบิล เป็นสาย อาร์ เอฟ นะครับ ของพวกสายเสียบก้นทีวีครับ สายสัญญาณของทีวีนะครับ พอดีมันมีของเก่าที่รื้อ รื้อมาแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างทนอยู่ ถ้าใครมีเชือกก็ใช้เชือกได้ครับ เชือกให้หนาๆหน่อยนะครับ ใช้เชือกได้ หรือไม่ใครที่มีประเภทว่าสายน้ำหยดเก่าๆที่เสียแล้วเนี่ยมามัดได้ครับ เพราะสายน้ำหยดมันเป็น พี อี ค่อนข้างเหนียว สามารถใช้มัดมัดได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้อง ถ้าถ้าไม่อยากไปซื้อพวกเชือกใหม่ๆ มาใช้ต้องการประหยัดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็ไม้ที่เราตัดตัดแล้วนะครับ ประมาณเมตร น่าจะประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับ ครับ เอาไว้ตอกเป็นหลัก เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วก็การมัดรวบทำคนเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้คนช่วยครับ ถ้ากอไม่ใหญ่มากครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับอ้อยที่ล้มเนี่ย เราก็จะตอกหลักไปนะฮะ แล้วก็มัดเชือกไว้ ครับ ใช้ไม้ไผ่ต่อครับ ถ้ามี ใครมีไม้ยูคาก็ใช้ไม้ยูคาได้นะครับ ครับ ครับ อันนี้เราตอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรวบ ใช้เชือกรวบมานะครับ ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ ช่อง ชาวนาพาทำสวนครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ